สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรถถัง Type 99A รุ่น 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดของจีนในวงการทหาร รถถังนี้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมศักยภาพในการรบและการป้องกันประเทศ ซึ่งมันถือว่าเป็นรุ่นที่มีการพัฒนาใหม่ล่าสุดในปี 2025 พร้อมกับคุณสมบัติที่น่าทึ่งหลายประการ มาดูกันว่า Type 99A 2025 มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอกของรถถัง Type 99A 2025 กันก่อนรถถังนี้มีลักษณะการออกแบบที่ดูทันสมัยและมีความแข็งแกร่ง มันถูกติดตั้งด้วยระบบเกราะที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งสามารถป้องกันการโจมตีจากอาวุธหลากหลายประเภทได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันทางเคมีและชีวภาพ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทหารที่อยู่ภายใน ตัวรถมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับรถถังรุ่นก่อนหน้านี้ แต่มีการปรับปรุงในส่วนของอุปกรณ์การต่อสู้และเทคโนโลยีใหม่ๆที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ ในส่วนของภายในรถถัง Type 99A 2025 ได้รับการออกแบบให้มีการควบคุมที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ทหารที่อยู่ภายในสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการติดตั้งระบบดิจิตอลที่ช่วยในการติดต่อสื่อสารและการนำทาง อีกทั้งยังมีการติดตั้งระบบตรวจจับและป้องกันภัยคุกคามที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ทันที นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ภายในที่ออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตในภาวะการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพูดถึงสมรรถนะของรถถัง Type 99A 2025 มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลที่มีพลังสูง สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถข้ามสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบากได้อย่างดีเยี่ยม เช่นการเดินทางในพื้นที่ที่มีเนินสูงหรือดินโคลน ซึ่งทำให้มันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานที่สูงมาก นอกจากนี้ยังมีอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรที่มีความแม่นยำสูงและสามารถยิงได้ในระยะไกล รวมถึงระบบยิงอัตโนมัติที่ช่วยให้การยิงทำได้รวดเร็วและแม่นยำ สรุปแล้ว Type 99A 2025 เป็นรถถังที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทั้งในด้านการป้องกันการต่อสู้และการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาให้รองรับการปฏิบัติงานในทุกสภาพแวดล้อม ทำให้มันเป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมศักยภาพทางทหารของจีนในอนาคต หากพูดถึงรถถังที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ Type 99A 2025 คงจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง SPIN ZONE ของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ในครั้งหน้าสวัสดีครับ